พ่อธนาโชติว่าเอาเงินไล่สดเดี๋ยว เลิกงานคุยกัน ไอ้พ่อธนาโชติ
ส่งเลขบัญชีมาให้คฤหาสน์เด้อส่งเลขบัญชีมาเด้อ
คนนี้ครับไปกลับที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ มุมแดงครับทีมงานของสอแสงพันธ์เตี้ยสเตเลต รองจุ้ยจุ้ยหลายรักจุ้ยหลายใจ น้ำมันก็ทีมงานของสื่อสารเอื้อสัมพันธ์ ปอปฏิพล อ่า ทีมงานของ ยอดพยัคฆ์ว่าคู่สร้าง ยอดพยัคฆ์ที่มีรายการวันที่สี่เนาะบุญกุ้มเขาใหญ่ไหว้พระพุทธโพสีบ้านโดดนะ วันที่สี่ครับ มวยอย่างเดียววันที่ห้านี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่หกนี่ดูบอยสิริชัยนะปีนี้จัดบอยคืนเดียวนะทีมงานดาบชัยอุทุพรผู้ใหญ่สมัครสายศิลป์นะวันที่สี่ครับ ยอดพยัคฆ์นี่บอกว่าจะเจอกับโชคประภัยเซียนสีนี่ต่อยได้อยู่บ่ยิบเก้ากับต่อยต่อยได้แน่นอนเนาะอ๋อเซียนสีไอเฮียสี ไอเฮียสีนี่มันเป็นเซียนสีนี่เป็นเสียแล้วเสียสีบ้านพ่อ นะ แต่ว่าเสียพ่อนอยู่ได้มาบ่ อยู่ใส่เสียพ่อน บ่ได้มาเนาะ คนนี้ห้ายกครับสองบักสอง หมื่นสองครับ แม่มุมแดงนี่อินเลิฟอินเลิฟ เอ้ยเด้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 
เอาหมื่นสองนะโอ้ยมัน โอ้ดูเหลือเกินครับเอาหน้าแหงนหน้าหงายเอาแข้งตามไปอีก อินเลิฟครับ เออ เออเอา มัดมัด เพชรผัดสอนว่ายังไงครับแม่ หน้าสะบัดเป็นลำตัดแม่ประยูน โอ้เอา ยอดพยัคฆ์ลุ้นแล้วครับยอดพยัคฆ์ดูลูกศิษย์แล้ว เออมีทั้งสื่อสารเนื้อสัมพันธ์ครับ เอา เอออยู่นอกโดนหมัดมันต้องคล้องเอาของได้ไหมเสียบเอาเริ่มเอาคืนใส่ มัดเอาโดนหมัดอีกเตะเตะ โอ้ ต้องนับแหละครับ
สื่อสาร ชัยวันสมเสเรียบร้อยเอ็งติงแล้ว
โอ้ย
เตี้ยสแตนเลส
เงิน เงินหกพันมาคือไงแต่เนาะ
เตี้ยอายุโนโมโตะ ของแท้ ดั้งเดิม นี่ โอ้ยดาบคมคิดหมวดคมคิด ผู้ว่ามันนี่สื่อสารจะหัวสังเตี้ยยัง ผู้ว่านี่เนี่ยสอแสงพันผู้ที่ปราบผู้ใหญ่เกียรติยศ นะสองแสนสี่ เย็นซ้อยซ้อย อ่า ผู้ใหญ่เกียรติยศเกือบเลือกมวยย้อนสังแสงนี่ได้ ทั้งเตี้ยจากนี้ต้องดีเจนซี่ของแท้แต่ โอ้ว่าเรื่องเงินอีกไป ไปยังหมดเหลือบ่หมด เหลือ